สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ในช่องทางออนไลน์ของเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนคะวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะ ไปเที่ยวในเทศกาลปีใหม่อยากได้รถครอบครัว แต่ว่าไม่ได้อยากได้เจ็ดที่นั่ง ขอเป็นรถตู้ไปเลยเพราะว่าสะดวกกับนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านเนาะเวลาขึ้นลงเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งลงไม่ต้องมานั่งปรับเบาะขึ้นหรืออะไรกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถที่เราเคยมีหนึ่งคันแล้วก็ขายไปแล้วทำให้ตอนนี้ลูกค้ากลับมาถามหาซ้ำเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ขอแนะนำคันนี้เลยรถตู้ครอบครัวนะคะที่อยู่คู่กับบ้านเรามานานมากสำหรับ HYUNDAI H วัน นะคะตัวนี้เป็นตัว Deluxe นะคะทุกคนก็จะได้สีดำแบบนี้เลยจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ H วัน เนี่ยทุกคนก็จะเห็นตัวรถเป็น body ที่เป็นสีดำอยู่แล้วนะคะเป็นหลักๆเลยเนาะคันนี้ทุกคนจะได้รถพร้อมใช้งานค่ะเป็นสีดำนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลค่ะก็ความอเนกประสงค์ที่หลายคนเห็นนะคะก็นี่เลยค่ะประตูข้างไฟฟ้าแบบนี้นะคะเลื่อนไฟฟ้าเนาะมีป้ายคำเตือนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยอย่างที่โบแจ้งเลยข้อดีของรถตู้ที่เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้นะคะก็คือหนึ่งถ้าเกิดสมมติวันนี้ลูกค้ามีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็อยากไม่คือทุกคนนึกออกไหมนึกภาพ พี วี ไหมนึกภาพ Fortuner บี วี เอ็กซ์ ออกไหมคะว่าสมมุติถ้ามีคนแก่เนี่ยจะต้องปีนขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้องปีนลงเวลาลูกหลานจะนั่งข้างหลังคนแก่ต้องปีนลงที่เก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะน้อยถ้าวันนี้เป็นคนในครอบครัวที่มีทั้งวัยทำงานลูกเล็กคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุคันนี้จะตอบโจทย์กว่ามากๆเลยนะคะปี สองพันสิบเจ็ด ราคา แปดแสน กว่าบาทคราวนี้ข้างในทุกคนดูได้เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็น Deluxe นะยังไม่ใช่ตัวที่เป็นป้ายดำนะก็คือมันสามารถนั่งได้สูงสุดถึง สิบเอ็ด ที่นั่งแต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าไม่นั่งไม่ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งไม่ต้องการใช้เบาะกลางคุณสามารถพับแบบนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวให้กล้องส่องเข้าไปดูเห็นไหมคะเบาะแถวกลางสามารถพับขึ้นแบบนี้ได้นะสมมติว่าเราคุณมีลูกเด็กเล็กแดงนะที่สามารถที่จะเดินเข้าไปนั่งข้างหลังคุณก็สามารถที่จะเดินบริเวณแถวกลางได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตาคุณยายไม่ต้องลุกไม่ต้องอะไรได้เลยสามารถนั่งตรงนี้ได้เลยนะคะปรับเบาะเลื่อนอย่างนี้ได้เลยนะคะสมมติวันนี้คุณตาคุณยายนั่งตรงเนี้ยแล้วเด็กๆจะนั่งตรงกลางก็สามารถที่จะขยับขาแล้วก็เดินข้ามเข้าไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความสะดวกอย่างที่บอกถ้าวันนี้อยากได้เจ็ดที่นั่งสักหนึ่งคันและต้องไปซื้อในราคาล้านกว่านะคะแล้วก็ต้องไปซื้อในราคาที่มันค่อนข้างแพงทุกคนเล่นตัวนี้ไปเลยจบกว่านะคะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะคะคราวนี้มาดูที่บริเวณด้านหลังกันนะคะตัวนี้ทะเบียนหกหกแปดห้าได้ทะเบียนนี้กลับไปด้วยเลยนะคะคราวนี้ความสะดวกสบายของด้านหลังเหมือนที่บอกเลยถ้าเกิดสมมุติวันนี้หลายคนอาจจะมองว่าพี่ต้องใช้เก็บของสัมภาระพี่ทำไง ก็นี่พับได้เลื่อนได้แล้วแต่เลยถ้านั่งสิบเอ็ดที่นั่งเลื่อนลงมาเพื่อให้คนแถวหลังสุดมีพื้นที่นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติไม่นั่งถึงสิบเอ็ดที่นั่งพับกลับไป เพื่อให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระบริเวณกระเป๋าด้านหลังแล้วก็อีกหนึ่งคนอ่ะทุกคนให้ดูนี่ก่อนดูน็อตประตูหลังก่อนรถเดิมๆนะคะไม่มีแกะนะคะน็อตสี่ตัวบริเวณประตูหลังเดิมทั้งหมดนะคะสันข้างนะคะจิกไปยังคงเป็นรอยปกตินะยังเป็นยังเป็นยางซิลิโคนเหนียวปกตินะคะไม่ใช่สีพ่นนะคะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่มีการทำสีบานหลังแน่นอนคราวนี้ผัดมาดูอีกบริเวณนี้นะคะเหมือนที่โบแจ้งเลยนี่นะพอมันเป็นประตูไฟฟ้าก็สะดวกสบายสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างอีกหนึ่งอาชีพถ้าเกิดสมมติวันนี้ อยากได้รถตู้เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปรับงาน เอาไปวิ่งทัวร์นะคะ เอาไปวิ่งทัวร์ VIP นิดนึง ก็สามารถที่จะเอาคันนี้ไปได้ คันนี้เนี่ยสามารถออกรถเริ่มต้นนะคะ ก็ถ้าเครดิตดีเนี่ยเผลอๆเนี่ยออกรถศูนย์บาทได้เลยนะ แต่ว่าแล้วแต่เครดิตลูกค้านะต้องแจ้งแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้านในก็จะได้ความสะดวกสบายแบบนี้ คราวนี้มาดูที่บริเวณด้านในรถกันบ้างนะคะสำหรับคนขับว่ามีอะไรให้บ้างเนาะ คันนี้นะคะก็ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นเกียร์อัตโนมัติเดี๋ยวโบเดินไปฝั่งนู้นนะคะ ก็ คนขับก็ค่อนข้างขับสบายเหมือนกันหลายคนจะมองว่ารถใหญ่เนี่ยผู้หญิงขับไม่ได้แต่จริงๆคือไม่ใช่เลยนะ ทุกคนเชื่อป่ะว่ารถพวกนี้นะ ผู้หญิงขับสบายมากจำไว้เลยนะคะ รถที่เป็นรถขนาดใหญ่ มักจะมีกระจกข้างที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วเวลาเราขับไปเราจะเห็นตั้งแต่บริเวณ body รถด้านข้างจนถึงล้อข้างล่างเลย ซึ่งเนี่ยเป็นเรื่องดีของรถใหญ่แล้วก็รถสูงนะ เพราะว่าเดี๋ยวสาวๆบางคนจะรู้สึกว่าโอ้ยพี่ไม่กล้าขับรถใหญ่ มันใหญ่เกินถอยลำบากโบจะบอกว่ารถใหญ่ข้อดีก็คือมันสามารถมองเห็น body รถได้รอบคันเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ ก็จะได้เกียร์อัตโนมัติแบบนี้เนาะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี เรียบร้อย ตรงนี้ สามารถนั่งได้อีกหนึ่งคนนะ เพราะคันนี้สามารถนั่งได้สูงสุดถึง สิบเอ็ด ที่นั่ง แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้แล้วก็พับลงก็ได้ อันนี้แล้วแต่ทีวีจอกลางมีให้เรียบร้อย แอร์หลังมีให้กล้องถอยหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction เนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์บริเวณหน้าเครื่องกันนะคะ ประตูไฟฟ้าสามารถเปิดปิดได้สามตำแหน่งนะคะ ปิดจากบริเวณคนที่นั่งด้านหลังเองก็ได้ เปิดปิดจากบริเวณด้านข้างก็ได้ สมมติวันนี้โบเป็นคุณแม่ โบจะไปรับลูกที่โรงเรียน โบสามารถกดปิดประตูไฟฟ้าได้เอง พอถึงโรงเรียนปุ๊บ กดเปิดปั๊บลูกลงปุ๊บ คุณแม่ไม่ต้องลงเลยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดปิดเปิด แล้วก็ลูกก็ลงไปได้เลยนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายเป็นอีกมิติ เพราะอะไรรู้ป่ะวันนี้ถ้าจะซื้อ พี วี เจ็ดที่นั่ง ตอนนี้นะ ปี สิบเจ็ด ก็ยังอยู่ที่ประมาณ หก เจ็ด แปดแสน แต่วันนี้ เอาตัวนี้ไปเลย คุ้มกว่า ยังไงคุ้มกว่าตัวเดียวจบเลย แล้วก็ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วย เอาละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่บริเวณหน้ารถกันนะคะ ว่าคันนี้มีชนหนักมาบ้างหรือเปล่า และหน้าตาเครื่องยนต์เป็นยังไง พร้อมกับโปรโมชั่นท้ายคลิปไปดูกันเลยค่ะ คือหน้าตาเครื่องยนต์นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ดูที่บริเวณฝาหน้าก่อนเลยนะคะ ไม่มีโดนแกะ ไม่มีโดนถอดเลยนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นกิโล เมื่อกี้น็อตสี่ตัวด้านหลังบอกให้ดูแล้ว อันนี้เป็นน็อตที่บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็บริเวณนะคะ หน้ารถนะคะ ทุกคนหมุดเอยไม่มีหายเลยนะคะ รถเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ไฟเหมือนเดิมค่ะ ให้ดูน็อตเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจคันนี้นะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะทุกคน อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับโบได้ ใกล้ปีใหม่แล้ว อยากได้รถในครอบครัวเหมือนที่โบบอกโจทย์ของเขา ถ้าวันนี้ซื้อไปใช้งานในครอบครัว ใครที่มีคนวัยทำงาน ใครที่หารถคันที่สอง ใครที่เป็นแม่บ้านต้องไปรับส่งลูก และในขณะเดียวกันก็มีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่ต้อง เอาไปเที่ยวด้วย คันนี้ตอบโจทย์กว่าเจ็ดที่นั่งแน่นอน อันนี้แนะนำแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ ราคายังไม่ได้ตั้งแต่อยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทเท่านั้น และใครที่มาจากคลิปนี้นะทุกคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถเป็นเจ้าของได้ แล้วก็สามารถออกรถคันนี้ได้เช่นเดียวกัน รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม แล้วก็รับประกันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ก็สามารถออกรถเริ่มต้นได้ศูนย์บาท แต่ว่าแล้วแต่เครดิตลูกค้านะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถทักมาได้รถเพิ่งเข้ามานะคะ รับประกันเลยว่าไปไวแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ